อ่านการ์ดไปด้วยแล้วก็แนะนำคุณไปด้วย หลายๆปัญหาคุณอาจจะได้แบบบังเอิญคุณอยู่ในปัญหาสถานการณ์นั้นพอดีแล้วมาฟังพอดีบังเอิญบังเอิญเราเจอกันนะคะ แล้วคุณก็จะได้คำแนะนำดีๆไป แก้ปัญหาฟรีๆแบบโอ้โห มันง่ายยิ่งกว่า เหมือนกับคนแบบปอกกล้วยแล้วยื่นใส่ปากคุณเลยอะคือมันมันมันพร้อมกินอะนะ คุณไม่ต้องทำอะไรเลยแหมชีวิตดีๆนะคะ โอเค ขอให้คนขอให้เรามาปะกันทุกๆวันนะคะ <laughs> อ่ะวันนี้ก็จะแบบพูดมากนิดนึงนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่ากาแฟดีหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเอาผ้าตอน สิบโมง เดี๋ยวนะ สิบโมงเอ้ย สิบเอ็ดโมงสี่สิบตายแล้วเหลืออีกสิบนาที ทำเวลามัวแต่เมาท์มอยนะคะ เก้าถ้วยนะคะ ว้าว ดูมีความสุขกับตัวเอง มีความสุข มีแฮป happy เนี่ย นะคะ คนที่เลือก deck ที่หนึ่ง เดี๋ยวให้ดูหน้าไพ่นะคะ เดี๋ยวให้ดู ขอเปิดนิดนึงอ่ะสามใบแรกก่อนเนาะวู้ Amazing Thailand ไพ่ดีนะคะ เก้าถ้วยอ่ะ นะ คุณเป็นใครเนี่ยนะคะ Knight of Wands เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนมีความสุข เป็นคนที่ทำงานเก่ง และเป็นคนที่ช่วยเหลือตัวเองได้ดีมาก คือเอาตัวเองรอดนะ ในทุกสถานการณ์ เป็นคนที่มีความสุขเติมเต็มตัวเอง คือเหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่ ไม่ได้ร้องขอความรักความเมตตาอะไรพวกเนี้ย เออ อยู่ได้เด้อ อยู่ได้ด้วยตัวเอง หาความสุขจากสิ่งรอบข้างที่คุณมีได้อย่างเยี่ยม คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ติดครอบครัว อาจจะเป็นคนที่รักบ้านรักครอบครัว หรืออาจจะทำงานที่อยู่กับ ในครอบครัวนะคะ อาจจะทำงานร่วมกับคนในครอบครัว หรือเป็นคนที่รักครอบครัวมาก ๆ หรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะแต่งงานแล้วนะคะ ก็อยู่ในครอบครัวที่สมบูรณ์ มีตังค์ มีฐานะ มีอันจะกินนะคะพูดอย่างนี้ชัดเจนเนาะ ภาพภาพชัดเจนนะ มีอันจะกิน คุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่เลือกกล่องนี้ธาตุน้ำธาตุดิน เด่นนะคะ โอเค แล้วคราวนี้มาดูที่ไอ การกระทำของเขาทำให้คุณมองตัวเขาเป็นอย่างไร การนึกถึงหน้าเขานะคะ นึกถึงหน้าคนคนที่คุณจะถาม ขอสามใบนะคะ ขอสามใบ Two of Swords สิบ Wands โอเค อ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณเหน็ดเหนื่อยกับคนคนนี้เพราะอะไรปะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบเข้าหาคุณนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก คนคนนี้เขาอาจจะไม่ชอบคุณ จะด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ อาจจะด้วยเขาอาจจะไม่ชอบบุคลิกลักษณะอะไรของคุณหรือเปล่าไม่รู้ แต่คนคนนี้ทำงานเหนื่อยเหน็ดเหน็ดเหนื่อยทำงานหนัก Two of Swords เอ้ย Two of Wands โทษทีค่ะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนไกลนะ อืม แต่เขามีวิสัยทัศน์ เขาเป็นคนที่ทำงานหนัก บ้างาน เป็นคนที่อดทนเก่ง อดทน อดทน อดกลั้นอะเก่งมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความรัก หรือการรอคอย อะไรสักอย่าง เขาจะเป็นคนที่อึดมาก อึด อึดกับการรอคอยอะไรพวกนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกันว่าการกระทำของเขาทำให้คุณ อ่ะ คุณอาจจะทะอ่ะ เข้าใจละ คุณอาจจะ รอคอยใครสักคนอยู่นะคะ กองนี้นะ แล้วคุณก็หาอะไรทำไปในชีวิต คุณก็ไปโฟกัสเรื่องงานอย่างหนักหน่วงเลย ถ้าคุณยังเป็นคนที่ยังไม่ได้มีครอบครัวนะ อาจจะแค่เป็นคนโสดที่แบบว่าใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเอง นะ แล้วก็อาจจะกลับไปอยู่กับญาติพี่น้องพ่อแม่ ครอบครัวอะไรประมาณนี้ แต่ว่าครองตัวเป็นอิสระนะ คือไม่ได้ขึ้น ไม่ได้มีแฟนอะเออพูดง่ายๆนะ แล้วคราวนี้คุณก็ไปโฟกัส แต่ลึกๆในใจแล้วคุณเหมือนกับว่าคนคนนี้ คุณมีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะมีคนดีลด้วยแล้วล่ะ แต่ว่าคุณมีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้คุณรู้สึกเหนื่อย คุณเหมือนกับคุณแบกรับ ปัญหาหรือแบกรับหน้าที่ที่จะต้องเป็นคนเป็นฝ่าย เป็นฝ่ายที่ทำงานในความสัมพันธ์นี้มากมากกว่าเขา แล้วคุณก็ต้องรอคอยเขาตลอดเวลาเลย คุณรู้สึกว่าโอ้เมื่อไหร่มันจะ เนาะเมื่อไหร่มันจะพัฒนา เมื่อไหร่มันจะมีอะไรที่มันแบบดีขึ้นกว่านี้ ที่แบบสิ้นสุดการรอคอยสักที สมมุติว่าถ้าเกิดคุณอยู่ไกลกันอะไรเงี้ย คุณกับคนรักหรือคนที่คุณอยู่อยู่ไกลกัน คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า เมื่อไหร่การรอคอย เมื่อไหร่เราจะพบเจอกัน เมื่อไหร่การรอคอยนี้มันจะสิ้นสุด เมื่อไหร่ ฉันจะต้องไม่เหนื่อย